สวัสดีค่ะ ชื่อแก้มนะคะ วันนี้เราจะมา contour คิ้วกันที่ร้าน Claire by SLC นะคะ
ลืมการสักคิ้วในแบบเดิมๆไปได้เลยเพราะว่าแบบนี้มันจะไม่ใช่เทคนิคแบบเก่าๆ อันนี้จะคือเป็นธรรมชาติมากๆค่ะ แล้วก็ไม่เจ็บเลยไม่ต้องกังวลด้วยค่ะ ก็หลังจากที่ได้ทำ contour คิ้วกับแคลร์ไปนะคะ ตอนนี้ก็เป็นระยะเวลาประมาณผ่านมา 1 เดือนกับประมาณ 3 วันค่ะ ก็วันนี้จะมาเติมคิ้วครั้งที่ 2 กันนะคะพอทำเสร็จครั้งนี้สีก็จะเข้มกว่าครั้งที่แล้วนะคะ เหมือนครั้งที่แล้วไม่ค่อยได้ลงตรงหัวมากครั้งนี้ก็เลยจะให้เน้นตรงหัวนิดนึงค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าลอกแล้วจะเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวลงสีครั้งที่ 3 ก็มาดูกันค่ะว่า ครบทั้งคอร์สแล้วคิ้วเราจะออกมาเป็นยังไงจากที่ไม่มีเลยค่ะ ก็อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการทำคิ้วครั้งที่ 3 นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าคิ้วเป็นทรงแบบคิดว่าครั้งนี้ลอกมาน่าจะเข้มอยู่ แล้วก็น่าจะเป็นทรงที่สวยมากอยู่ค่ะ ก็ขอขอบคุณแคลร์นะคะ ที่ได้สร้างคิ้วใหม่ให้กับเราที่เกิดมาเราไม่มีคิ้วค่ะขอบคุณค่ะ